พี่
ว่าไงครับน้องชาย
ผมมาหาดูเก้าอี้เลยพี่เก้าอี้เทพๆมีไหมครับ
เองตั้งงบไว้ไหมเนี่ย
ผมไม่จำกัดเลยครับพี่เอาผมขอดูตัวนี้
อันนี้แบรนด์นิวตันตัวนี้ 2,500 ตัวนี้ไม่มีของนี่
ดูตัวนี้ก็ได้อันนี้ก็สวยเหมือนกันสีแดงมีของไหมนี่พี่
ออร่า 3,500 ไม่มีของนี่ลองดู
งั้นดูตัวนี้
cooler นี่ 4,990
อ๋อโหสวยมีของไหมนี่พี่
ไม่มีของ
นั่นโอ้
พี่พาเองมาดูตัวนี้ตัวนี้เองว่าไงเทาดำม่วง Cooler Master คือโคตรเท่
โดนใจ จริงพี่โหโคตรสวยน่ะ
คือตัวเนี้ยมันพี่พูดตรงๆนะมันเป็นของเจ้าของร้านแต่ว่าพี่บอสน่าจะไม่สบายก็เลยไม่มาแต่ตอนเนี้ยอำนาจเราอภิสิทธิ์เนี่ยคือพี่สามารถขายได้พี่ปล่อยเอง
อ๋อ
15,000 เองเอาไหม
ลดไปลด
ขอลด
ใช่พี่
โอ้มึงว่าเดินตลาดนัดสดมีนี่โอ้
<laughs> เอาจังหน่อยช่วยกัน
จาก 15,000 ใช่ไหมเมื่อกี้นี่
ใช่พี่
14,900 เอาไหม 14,900 14,900 คือปุ๊บขึ้นรถ
น่าสนใจผมเอาเลย จัดผมโอน
อ้าวโอเคฮะ
พี่ไปโทรถามเจ้านายพี่นี้ว่า
ไม่ต้องเพราะว่าเจ้านายป่วย
โอนเรียบร้อยเขาแล้วพี่เข้าไหม
มาละ 14,900 หัวหน้าพี่เคลียร์ได้เพราะว่าอภิสิทธิ์อยู่ที่พี่
งั้นผมเอากลับเลยโอเค
ไปสายออกไปเลย
ได้พี่โอ้
ไปโชคดีโชคดี โอ้ 14,900 หลอกลูกค้าได้เว้ยหลอกเจ้าของร้านได้ด้วยเก้าอี้ตัวละ 7,500 ขายไป 14,900 14,900 หาร 2 ที่เหลือเข้ากระเป๋าเราอีก 7,500 โอนไหนหัวหน้าโอ้ สบายขายงี้สบาย